คันมีโอกาสหล้าก็สิไปหาคุณย่าอยู่ค่ะพี่น้อง มีแนวหล้าก็เลยอยากอยากไปหาคุณย่าสุภาพ และผู้ใดสิเป็นจั่งใดก็ช่างเพิ่นเถาะแต่ว่าอย่างน้อยย่าก็คือย่าย่าก็เฮารู้กันแล้วก็แล้วเพราะว่าหล้ากับคุณย่านี่กินนอนอยู่นำกันนี่เป็นเวลาที่แบบหลายเดือนเดะพี่น้องสามเดือนกว่าๆเกือบสี่เดือน ก็เลยหล้าก็เลยว่า อยากกลับไปหาคุณย่าคนว่าโอ้เห็นบ่คุณย่าออกมาเว้าจั่งซั้นจั่งซี้เราบ่สนใจเพราะว่าหล้าอยู่กับคุณย่ารู้ว่าเลาเป็นจั่งใดและเลาก็เว้ากับหล้าแล้วตั้งแต่ แต่แรกว่าเออจั่งซี้จั่งซี้แต่ว่าบางอย่างมันก็บ่สมควรออกมาเว้าเนาะ
คุณย่าได้ค่าไมค์ครบหรือยังบ่โอ้คุณย่า คุณย่าได้ค่าไมค์ครบหรือยังพะนะ <laughs> โอ้ยอย่าไปเว้าเรื่องนั้นเด้อพี่น้อง อันนั้นเรื่องนั้นมันผ่านไปแล้ว คุณย่าไม่อยากพูดอ่ะ คุณย่า คุณย่าไม่อยากพูดเลย ผ่านไปก็ผ่านไปค่ะลูก ไม่ต้องมามาพูดอีกเลย เดี๋ยวมันจะเจ็บปวดค่ะ คุณย่าไม่อยากพูดเดี๋ยวมันเจ็บปวด รัก เรื่องมันผ่านไปแล้วก็ผ่านไป คุณย่าไม่ได้ไปคิดมากุศลหรอก ถ้าคิดว่ามันจะเป็นอย่างนั้นน่ะย่าก็จะไม่อะไรมากมายหรอก คุณย่าก็เออคิดว่าสงสารเพื่อนมนุษย์คือกันเนาะ กลับมาติดตามคุณย่าฮักแพงเหมือนเดิมค่ะ เรื่องมันผ่านไปก็ผ่านไปพูดอีก อย่าพูดอีกเลย สงสารคุณย่าแมนอย่าเว้าอย่าเว้าคันเว้าแล้วมันเจ็บปวด คุณย่าไม่อยากพูดเลย ไม่ต้องพูดเรื่องอดีต คือมันผ่านก็ผ่านไปเลย เรื่องไม่ดีมันผ่านไปก็ตั้งแต่นี้ต่อไปก็ให้มันมีแต่เรื่องดีๆเข้ามา อดีตก็ผ่านไปคิดว่าปัจจุบันเนาะถือว่าทำบุญไปค่ะย่าแมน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 น้องสแตมมาไม่สวยเพชรลำเพลินอ๋อเหรอ มาแทนน้องอองฟ้องบ่ <laughs>